ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำ เอื้อย เด็กหญิงขยันขันแข็งที่ชอบเก็บแอปเปิลจากสวนของเธอ เธอแบ่งแอปเปิลออกมาเป็น3ส่วนเสมอ ส่วนที่กินเอง ส่วนที่เอาไปแลกเปลี่ยนกับชาวบ้าน และส่วนที่เก็บสะสมไว้เพื่อใช้ในยามจำเป็น วันหนึ่ง ขณะที่เอื้อยกำลังเดินทางกลับบ้าน เอื้อยก็ได้เจอกับยายแก่ลึกลับคนหนึ่ง
หนูหนูจ้าหนูหนูสนใจเอาแอปเปิลของหนูนะมาลงทุนกับยายไหมถ้าลงทุนกับยาย ยายจะเอามาคืนหนู10 เท่าเลยนะ ฮิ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 
ยายก็ดูไม่น่ามีพิษมีภัยอะไร ถ้าได้แอปเปิล10 เท่าจริง ก็น่าสนใจนี่นา ได้เลยค่ะคุณยาย หนูให้หมดเลย
วันรุ่งขึ้น เอื้อยได้ไปหาคุณยายด้วยความตื่นเต้น แต่ว่า
เอ๋ ยายหายไปไหนอะ ยายหลอกเอ้ย ว้าว
เอื้อย แม่เองจ้ะลูก
แม่ แม่จริงๆเหรอ
จ้ะลูก บอกแม่ได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
หนูโดนยายแก่หลอกให้เอาแอปเปิลไปลงทุนค่ะ
เอื้อย แม่จะสอนลูกเรื่องการออมและการลงทุนเองนะ ถ้าเรากินแอปเปิลหมดทุกวัน วันพรุ่งนี้ก็จะไม่มีเหลือ ถ้าเราเก็บไว้บางส่วนเราก็จะมีใช้ในยามจำเป็น ถ้าเราไม่ระวังและไม่วางแผน แอปเปิลที่เก็บมาก็อาจหายไปหมด การลงทุนมีหลายประเภท ไม่ว่าจะหุ้น ตราสารหนี้ กองทุนรวม หรืออื่นๆ หุ้นเปรียบเหมือนการซื้อแอปเปิลจากสวนร่วมกับคนอื่น ถ้าสวนได้ผลดีเราก็ได้ผลตอบแทน ถ้าสวนเจอภัยแล้งแอปเปิลเสียหายเราก็ขาดทุน ยิ่งถือหลายสวนเท่ากับกระจายความเสี่ยงไม่พึ่งแค่สวนเดียว ตราสารหนี้เหมือนการให้คนอื่นยืมแอปเปิลและเขาสัญญาจะคืนพร้อมแอปเปิลแถมอีกนิด คนที่น่าเชื่อถือเท่ากับความเสี่ยงน้อย แต่ผลตอบแทนอาจไม่มากเท่าการลงทุนอื่น กองทุนรวม รวมแอปเปิลของหลายคนแล้วให้ผู้เชี่ยวชาญดูแล ถ้าเรามีแอปเปิลไม่เยอะ แต่รวมกับคนอื่น จากนั้นให้คนดูแลสวนดูแล ก็จะได้ผลตอบแทนกลับมา อย่าลืมนะเอื้อย การกระจายความเสี่ยงก็สำคัญ ถ้าเอาแอปเปิลไว้สวนเดียวแล้วสวนพังก็จะเสียทั้งหมด แต่ถ้าแบ่งไว้หลายสวนอย่างน้อยก็ยังมีผลดีจากที่อื่น ซึ่งก่อนจะลงทุนเราต้องประเมินตัวเราว่าสามารถรับความเสี่ยงได้แค่ไหน บางคนกล้าลอง บางคนชอบความปลอดภัย ควรเลือกให้เหมาะสมกับตัวเอง เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยง และควรศึกษาก่อนลงทุนเสมอ นี่เลยลูกเว็บไซต์ WealthMagik ช่วยให้คำปรึกษาเรื่องการออมและการลงทุน เอาไว้ศึกษาดูนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะแม่ เย้